สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์จักรวาลใกล้ตัว by แบงค์ พื้นที่ที่เราจะมาชวนกันมองฟ้าและโลก แล้วทำความเข้าใจว่าทุกอย่างในจักรวาลมันอาจจะใกล้ตัวเรากว่าที่คิด คุณเคยนอนมองดวงดาวแล้วสงสัยไหมครับว่า เมื่อเราหมดลมหายใจ เราจะไปอยู่ที่ไหน สสารที่ประกอบร่างเราจะแปรเปลี่ยนเป็นอะไร และจิตวิญญาณที่หลายคนเชื่อว่ามีอยู่จริง จะเดินทางไปที่ใด เราทุกคนเกิดมาพร้อมกับความแน่นอนหนึ่งเดียว นั่นคือวันหนึ่งเราต้องตาย ผมเคยถามเด็กอายุ4 ขวบว่า เมื่อคนเราตายแล้วจะไปไหน คำตอบที่ได้คือ ไปอยู่บนฟ้าไงพี่แบงค์ ขณะที่คุณยายวัย 80 ปีบอกว่าจะไปพบลูกที่จากไปก่อน แม้คำตอบจะต่างกัน แต่หัวใจของคำถามนี้เหมือนกัน มนุษย์เราต้องการความหวัง ต้องการเชื่อว่า ความตายไม่ใช่จุดสิ้นสุด วันนี้เราจะเดินทางสำรวจมุมมองเรื่องชีวิตหลังความตาย ผ่านแว่นตาวัฒนธรรมทั่วโลก ทั้งมุมมองทางวิทยาศาสตร์และความเชื่อ เพื่อเข้าใจว่าทำไมมนุษย์ถึงหมกมุ่นกับคำถามนี้มาตลอดประวัติศาสตร์ ขอเชิญร่วมเดินทางสำรวจชีวิตหลังความตายไปพร้อมกันครับ โดยจุดเริ่มต้นของความสงสัยเรื่องชีวิตหลังความตาย อาจย้อนกลับไปได้ไกลถึง 40,000 ปีที่แล้ว จากการค้นพบโครงกระดูกมนุษย์นีแอนเดอร์ทัลที่ถูกฝังพร้อมกับดอกไม้และเครื่องประดับ นักโบราณคดีเชื่อว่านี่อาจเป็นหลักฐานแรก ๆ ที่แสดงให้เห็นว่ามนุษย์โบราณมีความเชื่อเรื่องชีวิตหลังความตาย พวกเขาเตรียมสิ่งของไว้ให้ผู้ตายได้ใช้ในการเดินทางสู่ภพหน้า ลองนึกภาพสักนิดครับ มนุษย์ยุคก่อนที่จะมีวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ เมื่อเขาเห็นคนรักจากไป ร่างกายเย็นชืด ไม่หายใจไม่ตอบสนอง แต่ในฝันกลับมีภาพคนที่ตายไปแล้วมาปรากฏ มาพูดคุยทำให้พวกเขาเริ่มคิดว่า บางอย่างยังอยู่ บางส่วนของคนที่รักยังไม่หายไปไหน และนี่คือจุดกำเนิดของแนวคิดเรื่องวิญญาณ หรือบางสิ่งที่ดำรงอยู่แยกจากร่างกาย ถ้าลองมองอย่างกว้างๆ เราอาจแบ่งมุมมองเรื่องความตายและชีวิตหลังความตาย ออกเป็นสองแนวคิดหลักๆ แนวคิดแรกคือ มุมมองทางวิทยาศาสตร์ ซึ่งมองว่าความตายคือจุดสิ้นสุดของการทำงานของร่างกายและสมอง จิตสำนึกดับสูญไปพร้อมกับการหยุดทำงานของสมอง ตามกฎอนุรักษ์พลังงาน พลังงานไม่สามารถถูกสร้างหรือทำลาย มันเพียงจะเปลี่ยนรูปแบบ นั่นหมายความว่าเมื่อเราตาย อะตอมที่ประกอบเป็นร่างกายเราไม่ได้หายไปไหน แต่จะถูกย่อยสลาย และกลายเป็นส่วนหนึ่งของวัฏจักรของธรรมชาติ นักวิทยาศาสตร์ชื่อดังอย่างนีล เดอะแกรส ไทสันเคยบรรยายไว้อย่างงดงามว่า อะตอมในร่างกายของเรา ล้วนมาจากดวงดาวที่ระเบิดแล้วกระจายตัวออกไปทั่วจักรวาล เมื่อเราตาย สสารเหล่านี้ก็จะกลับคืนสู่วัฏจักรใหญ่ของจักรวาลอีกครั้ง บางส่วนอาจจะกลายเป็นต้นไม้ เป็นดอกไม้ หรือแม้แต่เป็นส่วนหนึ่งของดวงดาวในอนาคต หรือถ้าจะพูดให้เข้าใจง่ายๆ เราไม่ได้มาจากดิน แต่เรามาจากดวงดาว และเมื่อตายไป เราก็จะกลับคืนสู่วัฏจักรของจักรวาลอีกครั้ง แต่ในอีกมุมหนึ่ง มนุษย์เกือบทุกวัฒนธรรมทั่วโลกมีความเชื่อว่า ชีวิตไม่ได้สิ้นสุดที่ความตาย มีบางสิ่งที่ดำเนินต่อไป ไม่ว่าจะเป็นวิญญาณ จิตวิญญาณ หรือพลังงานบางอย่าง น่าสนใจมากครับว่า แม้วัฒนธรรมโบราณที่ไม่เคยติดต่อกันเลย ตั้งแต่อียิปต์โบราณ จีน กรีก อเมริกันพื้นเมือง ไปจนถึงชนเผ่าในแอฟริกา ต่างก็มีความเชื่อเรื่องชีวิตหลังความตายที่คล้ายคลึงกันอย่างน่าประหลาด แม้รายละเอียดจะแตกต่างกัน แต่แก่นความคิดคล้ายกัน นั่นคือ มีบางสิ่งที่ดำรงอยู่ต่อหลังจากร่างกายดับสูญ ในอียิปต์โบราณ พวกเขามีความเชื่อที่ซับซ้อนเกี่ยวกับชีวิตหลังความตาย โดยเชื่อว่าวิญญาณหรือที่เรียกว่า คา ออกจากร่างเมื่อตาย แต่สามารถกลับมาเยี่ยมร่างได้ นี่เป็นเหตุผลที่ชาวอียิปต์โบราณ จึงมัมมี่ร่างของผู้ตาย เพื่อรักษาร่างกายให้สมบูรณ์สำหรับการกลับมาของวิญญาณ
ในตำนานกรีกโบราณ พวกเขาเชื่อว่า เมื่อมนุษย์ตาย วิญญาณจะข้ามแม่น้ำสติกส์ โดยมีคารอนเป็นผู้พายเรือพาไปสู่ดินแดนแห่งความตาย ที่เรียกว่าเฮดีส ซึ่งปกครองโดยเทพเฮดีสและเปอร์เซโฟนี เมื่อไปถึงแล้ว วิญญาณจะถูกตัดสินและถูกส่งไปยังส่วนต่างๆของโลกใต้พิภพ ขณะที่ในประเทศไทยและหลายประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่ได้รับอิทธิพลจากพุทธศาสนา มีความเชื่อเรื่องการเวียนว่ายตายเกิด วิญญาณจะเกิดใหม่ในภพภูมิต่างๆ ขึ้นอยู่กับกรรมที่ทำไว้ในชาติก่อน วัฏจักรนี้จะดำเนินไปเรื่อยๆ จนกว่าจะบรรลุนิพพาน ในศาสนาคริสต์ โดยเฉพาะนิกายคาทอลิก มีแนวคิดเรื่องสวรรค์ นรก และสถานที่ที่เรียกว่า พักชำระ หรือเพอร์กาทอรี ซึ่งเป็นที่สำหรับวิญญาณที่ต้องชำระล้างบาปก่อนขึ้นสวรรค์ ส่วนในอิสลามมีความเชื่อว่า หลังความตาย วิญญาณจะอยู่ในสภาวะที่เรียกว่า บารซัก รอวันพิพากษา เมื่อถึงวันสิ้นโลกหรือกิยามะ ทุกคนจะฟื้นคืนชีพ และถูกพิพากษาโดยพระเจ้า ในขณะที่ชาวฮินดูมีความเชื่อคล้ายกับพุทธศาสนาในเรื่องการเวียนว่ายตายเกิด แต่พวกเขาเชื่อว่ามีอาตมัน หรือวิญญาณนิรันดร์ที่เป็นส่วนหนึ่งของพระมัน หรือจิตวิญญาณสากล ส่วนชนพื้นเมืองอเมริกันหลายเผ่าเชื่อว่า หลังความตาย วิญญาณจะเดินทางไปยังดินแดนแห่งวิญญาณ ซึ่งเป็นโลกคู่ขนานกับโลกของผู้มีชีวิต นอกจากนี้ยังมีความเชื่อของชาวไวกิ้งที่น่าสนใจมาก พวกเขาเชื่อว่านักรบที่ตายในสนามรบ จะถูกนำตัวโดยวาลฟิรีซึ่งเป็นนักรบหญิงที่ขี่ม้าบินได้ ไปยังวัลฮัลลา ซึ่งเป็นที่พำนักของเทพโอดิน ที่นั่นพวกเขาจะร่วมกันดื่มและต่อสู้ เตรียมพร้อมสำหรับแร็กนาร็อกหรือการต่อสู้ครั้งสุดท้ายของเทพเจ้า เรื่องที่น่าสนใจมากอีกเรื่องคือ ประสบการณ์เฉียบพลันใกล้ตาย หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า Near Death Experience หรือ NDE มีผู้คนจำนวนมากทั่วโลกที่เคยประสบเหตุการณ์ใกล้ตาย และฟื้นกลับมาเล่าประสบการณ์ที่พวกเขาพบเจอ สิ่งที่น่าประหลาดใจคือ แม้คนเหล่านี้จะมาจากวัฒนธรรมและความเชื่อที่แตกต่างกัน แต่ประสบการณ์ที่พวกเขาเล่ามีลักษณะร่วมกันหลายประการ รูปแบบที่พบบ่อยคือ ความรู้สึกสงบอย่างล้นเหลือ การลอยออกจากร่างและมองเห็นร่างกายตัวเองจากมุมสูง การเดินทางผ่านอุโมงค์มืดไปยังแสงสว่าง การพบกับญาติ หรือคนที่รักที่เสียชีวิตไปแล้ว การได้ทบทวนชีวิตของตนเอง และบางครั้งก็มีการพบกับสิ่งที่พวกเขาเรียกว่า ผู้เป็นแสงสว่าง หรือในบางวัฒนธรรมอาจเรียกว่าพระเจ้า ดรแซมพาเนีย นักประสาทวิทยาจากมหาวิทยาลัยนิวยอร์ก ได้ศึกษาประสบการณ์เฉียบพลันใกล้ตายมากว่า 20 ปี เขาพบว่าประสบการณ์เหล่านี้พบได้ในทุกวัฒนธรรมทั่วโลก แม้แต่ในคนที่ไม่เคยได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับ NDE มาก่อน แต่ในมุมมองทางวิทยาศาสตร์ นักประสาทวิทยาบางท่านอธิบายว่า ประสบการณ์เหล่านี้อาจเกิดจากการทำงานของสมอง ในภาวะขาดออกซิเจน หรือการหลั่งสารเคมีในสมองเมื่อใกล้ตาย เช่น เอนโดฟิน หรือ DMT ซึ่งเป็นสารที่ร่างกายผลิตขึ้นเอง และมีฤทธิ์หลอนประสาท อย่างไรก็ตามมีบางกรณีที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์ต้องขบคิด เช่น กรณีที่ผู้ป่วยสามารถบรรยายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ขณะที่พวกเขาอยู่ในภาวะหัวใจหยุดเต้นได้อย่างแม่นยำ หรือบางคนสามารถบอกรายละเอียดของห้องผ่าตัด หรือบทสนทนาของแพทย์ ในช่วงเวลาที่สมองของพวกเขาไม่แสดงกิจกรรมใด ๆ ในคลื่นวันกลับ
น่าสนใจมากว่า มุมมองทางวิทยาศาสตร์ กับความเชื่อเรื่องชีวิตหลังความตาย ไม่จำเป็นต้องขัดแย้งกันเสมอไป
ด้านหนึ่ง วิทยาศาสตร์พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า พลังงานไม่มีวันสูญหาย มันเพียงแค่เปลี่ยนรูปแบบ ร่างกายของเราประกอบด้วยอะตอมที่มีอายุเก่าแก่ราวกับจักรวาล เมื่อเราตาย อะตอมเหล่านี้จะกระจายออกไปและกลายเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งอื่น เป็นความเชื่อมโยงที่ไม่มีวันขาดสูญระหว่างเรากับจักรวาล ในอีกด้านหนึ่ง ความเชื่อเรื่องวิญญาณและชีวิตหลังความตาย เป็นส่วนสำคัญของวัฒนธรรมมนุษย์มาตลอดประวัติศาสตร์ ความเชื่อเหล่านี้ช่วยให้เราเผชิญหน้ากับความตายได้อย่างมีความหวัง ช่วยให้เรารับมือกับการสูญเสียคนที่รัก และที่สำคัญมันช่วยให้เราเห็นคุณค่าของชีวิตในปัจจุบัน เรามักมองว่าวิทยาศาสตร์กับความเชื่อเป็นสิ่งตรงข้ามกัน แต่จริงๆ แล้ว ทั้งสองสิ่งนี้ต่างก็พยายามหาคำตอบให้กับคำถามที่ลึกซึ้งที่สุดของมนุษย์ เราคือใคร เรามาจากไหน และเมื่อเราตาย เราจะไปที่ใด ด้วยข้อจำกัดของเทคโนโลยีและวิธีการทางวิทยาศาสตร์ในปัจจุบัน เราอาจยังไม่สามารถพิสูจน์ หรือปฏิเสธการมีอยู่ของวิญญาณหรือชีวิตหลังความตายได้อย่างสมบูรณ์ แม้แต่นักวิทยาศาสตร์ชั้นนำของโลกหลายคน ก็ยอมรับว่ายังมีสิ่งอีกมากมายในจักรวาลที่เรายังไม่เข้าใจ อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์เคยกล่าวไว้ว่า วิทยาศาสตร์ไม่มีวันค้นพบความจริงสูงสุดได้ทั้งหมด เพราะเราเข้าถึงความจริงได้เพียงผ่านเครื่องมือและประสาทสัมผัสที่มีข้อจำกัด ในที่สุดแล้ว สิ่งสำคัญอาจไม่ใช่การพิสูจน์ว่าอะไรถูกหรือผิด แต่เป็นการค้นหาความหมายและคุณค่าในชีวิตที่เรามีอยู่ตอนนี้ ลองมาดูกันว่า ความเชื่อเรื่องชีวิตหลังความตาย ส่งผลต่อวิธีที่เราใช้ชีวิตในปัจจุบันอย่างไรบ้าง ในหลายวัฒนธรรม ความเชื่อเรื่องชีวิตหลังความตายเป็นรากฐานของระบบจริยธรรมและศีลธรรม การเชื่อว่าการกระทำในชีวิตนี้จะส่งผลต่อชะตากรรมหลังความตายทำให้ผู้คนตระหนักถึงผลของการกระทำของตน ในพุทธศาสนา แนวคิดเรื่องกรรมและการเวียนว่ายตายเกิด ส่งเสริมให้ผู้คนทำความดี ละเว้นความชั่ว เพราะเชื่อว่าสิ่งที่ทำในชาตินี้จะส่งผลต่อชาติหน้า ในศาสนาอับราฮัม ทั้งยูดาย คริสต์และอิสลาม ความเชื่อเรื่องการพิพากษาครั้งสุดท้ายทำให้ผู้คนดำเนินชีวิตด้วยความรับผิดชอบและเมตตา แต่ความกลัวตายไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในอดีต แม้ในสังคมสมัยใหม่ที่มีวิทยาศาสตร์ก้าวหน้า ความกลัวตายยังคงเป็นความกลัวพื้นฐานของมนุษย์ ที่ส่งผลต่อพฤติกรรมและการตัดสินใจในชีวิตประจำวัน
นักจิตวิทยาสังคม เออร์เนสต์ เบเกอร์ เสนอทฤษฎีที่เรียกว่า ทฤษฎีการจัดการความหวาดกลัวความตาย หรือ Terror Management Theory ซึ่งอธิบายว่า มนุษย์สร้างวัฒนธรรมขึ้นมาเพื่อรับมือกับความกลัวตาย เราสร้างศาสนา อุดมการณ์และความเชื่อต่างๆ เพื่อให้ชีวิตมีความหมาย และเพื่อที่เราจะรู้สึกว่าเราจะอยู่เหนือความตายในทางใดทางหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นการสร้างผลงานที่จะอยู่ยาวนานหลังจากเราจากไป การมีลูกหลานสืบสกุล หรือการทำความดีเพื่อสังคม ล้วนเป็นวิธีที่มนุษย์พยายามเอาชนะความตายในเชิงสัญลักษณ์ แล้วในยุคปัจจุบันล่ะครับ มีแนวคิดใหม่ๆ เกี่ยวกับชีวิตหลังความตายอย่างไรบ้าง หนึ่งในแนวคิดที่น่าสนใจคือ การถ่ายโอนจิตสำนึก หรือ Mind Uploading ซึ่งเป็นแนวคิดที่เชื่อว่าในอนาคต เราอาจจะสามารถถ่ายโอนจิตสำนึกของมนุษย์ไปยังคอมพิวเตอร์ หรือร่างจำลองได้ทำให้จิตสำนึกดำรงอยู่ต่อไป แม้ร่างกายจะตายไป
มีเรื่องเล่าเก่าแก่เรื่องหนึ่งจากญี่ปุ่น ที่สอนเราเกี่ยวกับความตายและการปล่อยวาง ชายชราคนหนึ่งกำลังจะสิ้นลม เขาเรียกลูกชายมาและบอกว่า พ่อมีของล้ำค่าจะให้เจ้า มันคือกล่องที่บรรจุความลับของชีวิตและความตาย หลังจากพ่อเสียชีวิต ลูกชายจึงเปิดกล่อง และพบว่าข้างในว่างเปล่า ลูกชายรู้สึกสับสนและผิดหวัง จนกระทั่งวันหนึ่ง เขาเข้าใจความหมายที่พ่อต้องการสื่อ ชีวิตและความตายไม่ใช่สิ่งที่เราจะยึดถือหรือครอบครองได้ ทั้งชีวิตและความตายมีแก่นแท้เป็นความว่าง ซึ่งในพุทธศาสนาเรียกว่าสุญญตา เป็นความว่างที่เต็มไปด้วยความเป็นไปได้ทั้งหมด เรื่องเล่านี้สอนให้เราเข้าใจว่า ความกลัวตายส่วนใหญ่เกิดจากการยึดติด การไม่อยากพลัดพรากจากสิ่งที่เรารัก การกลัวสูญเสียตัวตน แต่ถ้าเราเข้าใจธรรมชาติของความไม่เที่ยงแท้ เราอาจพบว่าไม่มีอะไรที่ต้องกลัว ในวัฒนธรรมตะวันตก โดยเฉพาะในยุคโบราณ ความตายไม่ใช่เรื่องน่ากลัวอย่างที่เรามองในปัจจุบัน แต่เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต คนในสมัยก่อนอยู่กับความตายมากกว่าเรา พวกเขาเห็นคนเกิดและตายในบ้านเดียวกัน ไม่ใช่ในโรงพยาบาลที่ห่างไกล แต่ในสังคมสมัยใหม่ เราผลักความตายออกไปจากชีวิตประจำวัน เราไม่พูดถึงมัน เราใช้คำสลับเพื่อหลีกเลี่ยงการพูดถึงความตายโดยตรง เช่น จากไป ล่วงลับ สิ้น แทนที่จะพูดว่าตาย นักมานุษยวิทยาหลายคนเชื่อว่า การที่สังคมปัจจุบันหลีกเลี่ยงการพูดถึงความตายทำให้เรายิ่งกลัวมันมากขึ้น แทนที่จะยอมรับว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของวัฏจักรชีวิต บางคนอาจสงสัยว่าทำไมเราถึงต้องคิดเรื่องความตาย มันไม่ทำให้เรารู้สึกหดหู่หรือยัง จริงๆ แล้ว การคิดถึงความตายอย่างถูกวิธี กลับทำให้เราเห็นคุณค่าของชีวิตมากขึ้น เป็นการเตือนใจให้เราใช้เวลาที่มีอย่างมีความหมาย หลายวัฒนธรรมมีประเพณีที่ช่วยให้ผู้คนเผชิญหน้ากับความตายอย่างมีความหมาย ในเม็กซิโกมีวันแห่งความตาย หรือ Dia de los Muertos ซึ่งเป็นเทศกาลที่ผู้คนเฉลิมฉลองและรำลึกถึงบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว พวกเขาเชื่อว่าในวันนี้ วิญญาณของคนที่รักจะกลับมาเยี่ยมเยียน จึงจัดเตรียมอาหาร ดอกไม้ และของที่ระลึกไว้ต้อนรับ ในทิเบตมีพระคัมภีร์มรณะ หรือ The Tibetan Book of the Dead ซึ่งเป็นคู่มือที่อธิบายสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังความตาย และวิธีเตรียมตัวสำหรับการตาย ชาวทิเบตเชื่อว่าการตายอย่างมีสติจะนำไปสู่การเกิดใหม่ที่ดี ในไทยและหลายประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีประเพณีทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว เพื่อช่วยให้พวกเขาไปสู่ภพภูมิที่ดี ประเพณีเหล่านี้ไม่เพียงแต่ช่วยให้ผู้คนรับมือกับการสูญเสีย แต่ยังเป็นการยืนยันความเชื่อมโยงระหว่างคนเป็นและคนตาย แสดงให้เห็นว่าคนตายไม่ใช่จุดสิ้นสุดของความสัมพันธ์ ในปัจจุบันมีการเคลื่อนไหวที่เรียกว่า การตายอย่างมีศักดิ์ศรี หรือ Dignity in Death ซึ่งส่งเสริมให้ผู้คนพูดคุยเกี่ยวกับความปรารถนาในวาระสุดท้าย และเตรียมตัวสำหรับการตายอย่างมีสติ ดรอาร์เตมิสซิม ผู้เชี่ยวชาญด้านการดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้ายกล่าวว่า คนที่ยอมรับความตายและเตรียมตัวสำหรับมัน มักจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าในช่วงเวลาที่เหลืออยู่ และจากไปอย่างสงบมากกว่า คนที่ทำงานในฮอสพิสหรือสถานดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้าย มักจะบอกว่า พวกเขาได้เรียนรู้บทเรียนชีวิตที่สำคัญที่สุดจากผู้ที่กำลังจะจากไป สิ่งที่ผู้ป่วยระยะสุดท้ายมักจะเสียใจมากที่สุด ไม่ใช่เรื่องงานหรือเงินทอง แต่เป็นเรื่องความสัมพันธ์ที่พวกเขาไม่ได้ให้ความสำคัญ เวลาที่พวกเขาไม่ได้ใช้กับคนที่รัก และความกล้าที่พวกเขาไม่ได้ใช้ในการทำตามความฝัน และนั่นคือสาเหตุที่บางคนมักจะมีสติก่อนตาย
เมื่อเราพูดถึงเรื่องชีวิตหลังความตาย เรามักจะนึกถึงวิญญาณและโลกเหนือธรรมชาติ แต่มีอีกแง่มุมหนึ่งของชีวิตหลังความตายที่เป็นรูปธรรมมากกว่า นั่นคือมรดกที่เราทิ้งไว้ให้โลก วิลเลียมเชคสเปียร์ นักเขียนผู้ยิ่งใหญ่ เสียชีวิตไปเมื่อ400กว่าปีที่แล้ว แต่ผลงานของเขายังคงมีชีวิตและทรงอิทธิพลต่อผู้คนทั่วโลก มารีคูรี นักวิทยาศาสตร์ผู้บุกเบิกการศึกษาเรื่องกัมมันตภาพรังสี เสียชีวิตไปเกือบ 100 ปีแล้ว แต่งานวิจัยของเธอยังคงช่วยชีวิตผู้คนผ่านการรักษาโรคมะเร็งด้วยรังสี แต่มรดกไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งยิ่งใหญ่ระดับโลกเสมอไป มันอาจเป็นเพียงความทรงจำที่คุณสร้างให้กับคนที่รัก ค่านิยมที่คุณส่งต่อให้ลูกหลาน ต้นไม้ที่คุณปลูก หรือความเมตตาที่คุณแสดงต่อผู้อื่น มีคำกล่าวของชาวอเมริกันพื้นเมืองเผ่าอีโรคอยที่ว่า ในการตัดสินใจทุกครั้ง เราควรคำนึงถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับคน7รุ่นต่อจากนี้ นี่เป็นมุมมองที่มองไกล และเห็นว่าการกระทำของเรามีผลต่อโลก และผู้คนแม้กระทั่งหลังจากที่เราจากไปแล้ว ในแง่นี้ ชีวิตของเราไม่ได้สิ้นสุดเมื่อเราตาย แต่ยังคงดำเนินต่อไปผ่านผลของการกระทำและความทรงจำที่เราทิ้งไว้ เรามักพูดกันว่า คนเราตายสองครั้ง ครั้งแรกคือเมื่อหัวใจหยุดเต้น และครั้งที่สองคือเมื่อชื่อของเราถูกเอ่ยถึงเป็นครั้งสุดท้าย ในวัฒนธรรมต่างๆ มักจะมีความเชื่อว่า ตราบใดที่ยังมีคนจดจำและระลึกถึงผู้ที่จากไป วิญญาณของพวกเขาก็ยังคงอยู่ นี่เป็นรูปแบบหนึ่งของความเป็นอมตะที่มนุษย์ทุกคนสามารถบรรลุได้ ไม่ว่าจะเชื่อในศาสนาใด หรือไม่เชื่อในศาสนาใดเลยก็ตาม เราได้เดินทางผ่านความเชื่อเรื่องชีวิตหลังความตายในวัฒนธรรมต่างๆ ทั่วโลก จากอียิปต์โบราณถึงทฤษฎีวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ จากแนวคิดเรื่องวิญญาณถึงการถ่ายโอนจิตสำนึกลงคอมพิวเตอร์ แต่ท้ายที่สุดแล้ว ไม่ว่าเราจะเชื่อว่าหลังความตายเราจะไปที่ไหน มีสิ่งหนึ่งที่เราทุกคนเห็นพ้องต้องกัน นั่นคือการใช้ชีวิตในปัจจุบันอย่างมีความหมาย มีคำกล่าวของปราชญ์โบราณเหลาจื้อว่า ชีวิตคือการเดินทาง ความตายคือการกลับบ้าน ไม่ว่าบ้านในที่นี้จะหมายถึง สวรรค์ การเกิดใหม่ การกลับคืนสู่จักรวาล หรือการหลุดพ้นจากวัฏฏะสงสาร สิ่งสำคัญคือเราได้ใช้การเดินทางนี้อย่างคุ้มค่า ความกลัวตายเป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนต้องเผชิญ แต่การเข้าใจและยอมรับความตายอาจช่วยให้เราใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขมากขึ้น ดังที่มาคัส ออเรเลียส จักรพรรดิโรมันและนักปรัชญากล่าวไว้ว่า ไม่ใช่ความตายที่มนุษย์ควรกลัว แต่เป็นการไม่เคยเริ่มต้นมีชีวิตอย่างแท้จริงต่างหาก เมื่อเราตระหนักว่าเวลาของเรามีจำกัด เราจะเห็นคุณค่าของทุกๆวันมากขึ้น เราจะใช้เวลากับสิ่งที่สำคัญจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นการอยู่กับคนที่เรารัก การทำในสิ่งที่เรารัก หรือการช่วยเหลือผู้อื่น ถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องจักรวาลใกล้ตัว by แบงค์แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า เพราะจักรวาลยังมีอะไรให้เราสำรวจอีกเยอะครับ